เดี๋ยววันนี้จะมาเตรียมตอที่จะไปทาบนะครับ วิธีเอาตอไปทาบนะครับ นี่คือมะม่วงที่เราเพาะเมล็ดไว้นะครับ แล้วเราก็จะมาทาบมะม่วงต้นใหญ่ให้ดูนะครับ ต้นนี้ความสูงประมาณ ห้าเมตรได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทาบต้นใหญ่ให้ดูกันนะครับว่า เดี๋ยวมาปาดฝั่งนี้อีกนะครับ เราก็มามัดเชือกไว้นะครับ อันนี้จะเป็น ผ้าทาบกิ่งนะครับเรามัดไว้อย่างนี้นะครับ ยืดออกมาเป็นเส้นแล้วก็มัดไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะปาดตอใส่แล้วนะครับ วิธีปาดปาดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ก็สอดเข้าไปเลยครับ อันนี้เราจะตัดตรงนี้เริ่มมัดมัดก่อนนะครับ เพราะว่าตอเราใหญ่นะครับ เราต้องมัดเป็นเป็นเชือกเพื่อให้แน่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะพันแผลนะครับ มัดเสร็จแล้วเราก็พันได้นะครับ ต่อไปคือการคว้านกิ่งนะครับ อุปกรณ์ตัวช่วยนะครับ อันนี้ทางมะพร้าวนะครับ บังเอิญของเราสั้นไปหน่อย ต่อไปเป็นการเย็บถุงนะครับ นี่คือถุงที่เรา จะใส่ขุยมะพร้าวนะครับเดี๋ยวเรามาเย็บเย็บ เพราะไม้ไม่สุดนะครับเราก็เย็บเพิ่ม แบบนี้นะครับ นี่คือ เสร็จแล้วเราก็เอาขุยใส่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่นะครับยัดลงไปเลยนะครับ ขุยมะพร้าวแน่นแล้วนะครับต้องให้แผลอยู่เหนือขุยนะครับอย่าให้ อย่าให้ขุยอมแผลนะครับ แล้วเราก็มัดครับ มัดด้านล่างนะครับตัวบนมัดแล้วเราก็มามัดด้านล่างนะครับ